สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำโบแบบนี้นะคะ เป็นโบริบบิ้นผ้านะคะ ใช้เป็นผ้าซาตินหรือผ้าต่วนก็ได้นะคะ ทำได้ง่ายๆเลย เอาไว้ผูกกล่องของขวัญช่อดอกไม้ กระเช้าดอกไม้ของที่ระลึกทั้งหลายนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะ ด้านหลังจะเป็นลวดแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปผูกกับช่อดอกไม้หรือ กระเช้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นโบ สองชั้นหกหูนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูกันเลย อุปกรณ์นะคะก็จะมี ริบบิ้น ในคลิปนี้ใช้ริบบิ้นขนาด สามจุดแปด หรือว่าสามเซนกับอีกแปดมิลนะคะ ไม่ถึงสี่เซนนะคะ ประมาณนี้ สีตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ ลวดสีหรือลวดแบนนะคะ ใช้สำหรับมัดตรงกลางนะคะ ตัดออกมาเตรียมไว้ ความยาวพอประมาณจับโค้งไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กรรไกรสำหรับตัดผ้านะคะ สำคัญเลยกรรไกรสำหรับตัดผ้าต้องคมๆนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดึงริบบิ้นออกมาให้ยาวพอประมาณนะคะ จับปลายหันเข้าหาตัวเราค่ะ ส่วนที่เหลือจับโค้งมาแบบนี้ ปลายริบบิ้นเราเหลือเผื่อไว้หน่อยก็ได้นะคะ เผื่อเราตัดออก ประมาณ หนึ่ง ความยาวฝ่ามือแบบนี้นะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งก็จับโค้งลงมา แบบนี้นะคะ ดึงให้ริบบิ้นด้านนี้ ด้านที่หัวแม่มือชี้นะคะ กับด้านนี้ เหลื่อมกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จับจีบค่ะ โดยเริ่มจากตรงกลางนะคะ จับด้านขวาเข้าไปหาตรงกลาง แล้วก็จับด้านซ้ายเข้ามาหาตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำลวดสี มา ผูก แบบนี้นะคะ แล้วถึงจะตัดปลายที่เหลือออก นี่นะคะ แล้วก็ตัดปลายให้เป็นแฉก จะได้ดูสวยงามดี ใช้ริบบิ้นตัดผ้านะคะ ใช้กรรไกรตัดผ้านะคะ นี่นะคะ ในแบบนี้แล้วเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ดึงริบบิ้นออกจากม้วนเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเรา เมื่อกี้เราเว้นความยาวตัวนี้ไว้หนึ่งฝ่ามือ อันนี้เรา ชั้นที่สองเราจะทำยาวกว่านะคะ แล้วก็เผื่อไป ประมาณนี้นะคะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งมาค่ะ แล้วนำชั้นแรกมาวัด ชั้นที่สองต้องยาวกว่าชั้นแรกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็หมุนค่ะ แล้วก็โค้งมา กะให้ปลายสองข้างเท่ากัน ทีนี้เราจะทำเป็นสี่หูนะคะ แล้วก็จับโค้งกลับไป จับหูขึ้นมาให้เท่ากัน ไปด้านนี้โค้งลงมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นจับจีบตรงกลางค่ะ พับด้านขวาเข้าหาตรงกลาง จับไว้ ด้านซ้ายเข้าหาตรงกลาง จับไว้ค่ะ แล้วก็นำ ชั้นแรกนี่นะคะ มามัดรวมไปเลย มันเบี้ยวไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรา มาจัดอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ มัดรวมกันใหม่เลย นี่ค่ะ ตรงนี้เบี้ยวไม่เป็นไร แล้วก็จับบิดนี่ค่ะ แล้วก็ตัด ใช้ริบบิ้น ตกแต่งซะ แล้วก็ดัดค่ะ เราสามารถจับ บิดดึง ให้เขาเข้าทรงได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จับให้เขาพองๆขึ้นมานะคะ นี่นะคะ สามารถนำไปผูกช่อดอกไม้ ผูกกล่องของขวัญกระเช้าดอกไม้ได้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ใครทำเป็นแล้วสามารถนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ เสร็จแล้วคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสองนะคะ ดึงริบบิ้นออกจากม้วนเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเรา เมื่อกี้เราเว้นความยาวตัวนี้ไว้หนึ่งฝ่ามือ อันนี้เรา ชั้นที่สองเราจะทำยาวกว่านะคะ แล้วก็เหลือไป ประมาณนี้นะคะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งมาค่ะ แล้วนำชั้นแรกมาวัด ชั้นที่สองต้องยาวกว่าชั้นแรกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็หมุนค่ะ แล้วก็โค้งมา แกะให้ปลายสองข้างเท่ากัน ทีนี้เราจะทำเป็นสี่หูนะคะ แล้วก็จับโค้งกลับไป จับหูขึ้นมาให้เท่ากัน ไปด้านนี้โค้งลงมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นจับจีบตรงกลางค่ะ พับด้านขวาเข้าหาตรงกลาง จับไว้ด้านซ้ายเข้าหาตรงกลาง จับไว้ค่ะ แล้วก็นำ ชั้นแรกนี่นะคะ มามัดรวมไปเลย มันเบี้ยวไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรา มาจับอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ มัดรวมกันใหม่เลย นี่ค่ะ ตรงนี้เบี้ยวไม่เป็นไร แล้วก็จับบิดนี่ค่ะ แล้วก็ตัด ชายริบบิ้น ตกแต่งซะ แล้วก็ดัดค่ะ เราสามารถจับ บิดดึง ให้เขาเข้าทรงได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ